สวัสดีค่ะพบกับน้องข้าวหอมคอนเฟิร์มคนเดิมมาแล้วค่ะ พี่ๆร้านอุปกรณ์ตกปลาสั่งจองสินค้าของน้องข้าวหอมได้ที่บริษัท BPO นะคะ แล้วก็ พี่ๆ FC ของน้องข้าวหอม สั่งซื้อสินค้าช่องทางออนไลน์ได้เลยนะคะ หรือว่า ร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านนะคะ นี่เลยค่ะ ใบหลิวดินน้ำปลากัดไม่ระแวง ต้องกบยางน้องข้าวหอมคอนเฟิร์มค่ะตะมุตะมิเหมือนน้องข้าวหอมเลย ในวันศุกร์ที่ 26 กรกฎาคมนี้นะคะ น้องข้าวหอมฝากด้วยนะคะ กบยางน้องข้าวหอมคอนเฟิร์มมี 6 สีด้วยกันค่ะ น้องข้าวหอมคอนเฟิร์มค่ะ พี่ๆอย่าลืมนะ ป้าคะจำหนูได้ไหม
จำได้จำได้แล้ว
หนูมีเหยื่อเป็นของตัวเองแล้วนะ เห็นไหมป้ายังจำน้องได้อยู่เลย
วันก่อนที่น้องมาถ่ายกับวัวใช่ไหม มาถ่ายกับป้า
ไปเลย
ข้าวหอมคอนเฟิร์ม ข้าวหอมคอนเฟิร์ม ข้าวหอมคอนเฟิร์ม